หลักฐานทนโท่มากฮะนี่คือเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนนะครับกำลังช่วยกันเก็บขยะที่ถูกทิ้งเอาไว้ในป่าแม่วงหลายจุดคาดว่าคงจะมาจากชาวบ้านนี่แหละครับที่เดินทางเข้ามาหาเห็ดเผาะในป่าแม่วงเป็นจำนวนมากเนื่องจากมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 200-300 บาทโดยคนที่จะเข้ามาหาเห็ดก็จะนำรถยนต์มาจอดทิ้งเอาไว้ที่ชายป่าก่อนที่จะพากันเดินเท้าเข้าไปหาเห็ดกันตลอดทุกวัน โดยเฉลี่ยประมาณวันหนึ่งก็ 300-400 คนครับจึงเป็นผลทำให้พบกองขยะก้อนโตอยู่กลางป่าแม่วง ขณะที่พบส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นพลาสติกไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำถุงบรรจุขนมอาหารก่อนที่เจ้าหน้าที่ที่พบเนี่ยเขาจะมีการเก็บไปทำลายทุกวันฮะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบอุทยานแห่งชาติแม่วงก็มีการขอความร่วมมือไม่ให้เข้าไปเก็บเห็ดในป่าแม่วงเนื่องจากยังอยู่ในห้วงเวลาของการประกาศปิดป่าตามพรกฉุกเฉินซึ่งคนที่ฝ่าฝืนเข้าไปอาจมีความผิดตามกฎหมายได้รอดูนะครับว่าชาวบ้านเขาจะเชื่อหรือเปล่า จากจังหวัดนครสวรรค์ไปต่อกันที่จังหวัดชัยภูมิฮะไปดูทุ่งดอกกระเจียวกันหน่อยครับ หลังการประชุมคณะอนุกรรมการรักษาป่าต้นน้ำลำธารที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามในอำเภอเทพสถิตเขาพบว่าผืนป่าได้รับการฟื้นฟูโดยธรรมชาติจากการที่อุทยานประกาศปิดการท่องเที่ยวนานกว่า2 เดือนประกอบกับมีลมมรสุมฝนตกในพื้นที่ก็เลยสร้างความเขียวขจีให้กับผืนป่าเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังปรากฏสัตว์เล็กๆทั้งกระต่ายป่ากิ้งกือและสัตว์อีกนานาชนิดที่ให้เห็นเนี่ยอยู่บ่อยๆครั้งมันออกมาปรากฏโฉมเยอะขึ้นครับ ด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามบอกเลยครับว่าขณะนี้อุทยานพร้อมจะรองรับฤดูการท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานคนในพื้นที่พี่น้องชาวเทพสถิตก็เตรียมพร้อมหากรัฐบาลประกาศให้ดำเนินการได้จะมีการแถลงข่าวในวันศุกร์นี้และคาดว่าจะพร้อมเปิดรับการท่องเที่ยวอย่างช้าคงไม่เกินเดือนกรกฎาคมนี้แน่นอนครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกเพียบเลย และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ เข้าไปได้ค่ะที่เพจ Facebook TNN Live นะคะ หรือจะเป็นช่องทางอื่นๆก็ได้ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ